วันนี้มารับรางวัลBreakthrough Actor ครับ ก็ของเราทั้งสองคนจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน แล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับ GQ มอบให้มาครับ ขอบคุณมากครับ
อะไรครับ ครับดีใจมากเพราะว่าเราก็ตั้งใจทั้งสองเรื่องเลยครับเป็นซีรีส์เรื่องอาจจะเป็นเรื่องแรกๆในชีวิตเลยที่ได้รับบทนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจครับเพราะว่าเราทุ่มเทมากแล้วก็ดีใจที่แบบว่า GQ นะครับเห็นคุณค่าของเด็กสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ มากเลยครับมากมากเลยครับก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำผลงานให้มันดีครับพัฒนาตัวเองให้มันดีอะไรเงี้ยเพื่อ อยากได้รับรางวัลอีกอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ ครับ กดดันครับกดดัน มีเรื่องต่อไปแล้วครับกำลังเวิร์กช็อปอยู่ใช่ชื่อ My Love Pick Up ครับ อะไรครับ Fitting Workshop ไปแล้วครับ fitting ไปแล้วด้วยครับก็เจมีไนน์จะเป็นแบบว่า character แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นน่ะดิก็จะเป็นซึนๆหน่อยซึนๆหน่อย
ซึนๆหน่อย
ทรงนิ่งๆ พระเอกเกาหลีอย่างงี้
อ่า
ใช่
พระเอกญี่ปุ่นพระเอกญี่ปุ่น
พระเอก ก็ใช่
พระเอกไม่หมายถึงว่าทรงประมาณอารมณ์ประมาณพระเอกเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ทรงอ่ะ เออทรงอ่ะโอป้าโอป้าอะเออ
ใช
เออ่เออ
โอปป้าเจม
yeah <laughs> ส่วนโฟร์ก็จะเป็นแบบ
โอปป้าเจมีไนน์ เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเลยแบ๊วแบ๊วเลย
เออ energy เยอะๆการ์ตูนการ์ตูนเลย
ใช่ ใช่
ก็
ครับ
แยกกันครับเจมีไนน์ก็เจมีไนน์ครับกองทัพก็กองทัพครับ
ครับใช่แต่อาจจะผมอาจจะอาติดอะตอมมาบ้างเพราะว่าเวลาผมแสดงมันก็จะติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ character จะเป็น ผม เราเป็น อบอบเลย <laughs> ไม่ใช่
เป็นกบเหรอ
เป็นอะไรเดีย ก็ ก็เป็นแบบว่าคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ใช่คนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนไปใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เป็นคนน่ารักน่ารัก
ใช่
ถามถึงเรื่องการแสดงนิดนึงก็คือเรารับบทนำแล้วก็รับซีรีส์เรื่องแรกเลยนะแบบประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จเนาะกวาดรางวัลมาหลายอันอยู่อย่างเงี้ย
เขินเขินจังเลยเวลาแบบว่ามีประสบความสำเร็จใช่ก็ดีใจครับดีใจมาก
อะไรนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยถามว่าอะไรนะ
ไม่เขาบอกว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าซีรีส์ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออ๋อ
แบบทั้งสองเรื่องเลยแบบมีทั้งได้รางวัลแล้วก็มีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วครับดีเลยก็
ใจฟู
เออใจฟูใจฟูดีใจเพราะว่ามันก็เป็นผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆทั้งนักแสดงทีมงานด้วยทีมงานเราเก่งมากๆครับก็
หายเหนื่อย
ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบในผลงานที่เราทำออกมาก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆครับ
เราคาดหวังอะไรกับปีหน้า
ปีหน้าครับก็อยากให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ อยากให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แฟนต่างชาติดูเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่ารีเมคด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ที่บอกว่าเรากดดันที่เขาใหญ่มาค่ะ
อ๋อ
อะอะไรนะ
ไป Big Mountain มาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เป็นครั้งแรกครับที่ไป Big Mountain ทั้งในฐานะศิลปินแล้วก็ฐานะคนดูด้วยครับ
อ่า
ไม่เคยไป Big Mountain มาก่อนเลย เคยไปปะ
ไม่เคยครับก็
เออ นี่ครั้งแรกครั้งแรก
ใช่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะต้องจำตลอดชีวิตเลยเป็นวันที่ต้องจำตลอดชีวิตเลยเพราะว่าได้ทั้งแบบว่าอยู่บนเวทีแล้วก็มองคนข้างล่างอะไรแฟนคลับดูอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนข้างล่างที่มองขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยไปดูพี่เจฟซาเธอร์
คนเยอะมากดูเจฟซาเตอร์
ใช่สนุกมาก
เหมือนเป็น festival ใหญ่สำหรับแบบว่าดนตรีเลย
ใหญ่มากครับใหญ่มาก ปีหน้าครับครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันครับในฐานะคนดูและในฐานะคนเล่นบนเวทีครับ อะไรครับ เขาใหญ่หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
อ๋อไอคลิปที่ผมแบบว่ากอดคอแล้วก็แบบว่าไอ้อย่างเงี้ยเจมีไนน์ใช่ไหม อ๋อครับก็ ไม่ไหวก็เพื่อนกันก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้ปะใช่ปะ
อืม
อ่ะ
ไม่ก็ อ้าว ไม่ไม่
หรือว่าคุณคิดอะไรกับผม
no no คุณไม่เคยรู้จักการถ่ายคลิปไปด้วยตอนอยู่บนแบบข้างล่างแล้วก็ดูศิลปินที่ชอบอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ใช่ไงก็
ก็ใช่อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้
ใช่ไงก็ผมก็ถ่ายคลิปคุณด้วยไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็เลยบอกว่าหวานมาก
เออแล้วทำไมไม่เอามาลงไม่เอามาลงอ่ะ
ฮะ
ไม่เอามาลงอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดูคนเดียว
เอ้าแล้วคุณไม่อยากแชร์ให้คนอื่นคนอื่นเขาอยากดู
ไม่เอาผมอยากเก็บความน่ารักของเจมีไนน์ไว้ดูคนเดียว
เอาเป็นไงล่ะจิ้นสุดๆไปเลย
ครับ รอโอกาสครบรอบครับ
ครบรอบอะไร
ครบรอบเป็นแฟนกัน
ไม่จ้า
อะไรนะ
ผมว่ามึงไปกูไปเป็นแฟนมึงตอนไหนคะ
ไม่ใช่เหรอ อ่ะ โอ้ยพูดขาพูดขาซะด้วยวะ โอ้โห
ชินไหมเหรอ ไม่ชิน
พี่เราคำถามอะไรอ่ะ
ยิ่งไม่ชินที่มันจะมีเทรนด์แบบเจมีไนน์โฟร์ทเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
คือ อาจริงเหรอมีด้วยเหรอ
มีแต่คุณไม่ดูทวิตเตอร์ไง
เอ้า
ผมเป็นชาวทวิตเตอร์อยู่แล้ว
เอ้า
ส่องดูทุกอย่าง
เขารู้ได้ไงวะ
เขารู้ว่า
เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นแฟนกันพอแล้ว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 
หนักแล้วเพื่อนกู
พอแล้ว
ฮะ
อ่านไปเขินไปหรือว่ายังไง
อ่านไปก็ คิดว่าจินตนาการของทุกคนดีดีครับ
ชอบแซวว่าเจมเนี่ยชอบเขินจริง
อะไรนะครับ
หลายคนชอบแซวว่าเจมอะเขินจริง
จริงหรือเปล่าไม่จริงผมไม่ได้เขินผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายและหัวเราะง่ายเฉย
อ่ะ ก็เวลาแบบว่าก็นั่งรถตู้อ่ะผมจะไปกอดเมื่อไหร่ก็ไม่ให้กอด
อ๋อ เออเป็นอะไร
ก็ผมอยากกอดคุณนะคุณไม่ให้ผมกอดอ่ะ
ไม่ เออ
ไม่ใช่ก็คือแบบว่าผมนั่งข้างหน้าไงแล้วผมก็เออนั่งกับพี่สตาร์แล้วผมก็เหงา
ไม่ผมอยู่คนเดียวผมอยู่ข้างหลัง
ผมก็เลยแบบ ไม่
นั่งกับสตางค์อยู่สรุปปีนมาข้างหลังเพื่อจะมากอดงงเพื่ออะไร
เออ ใช่ก็แบบว่า ก็เหงาไงก็ขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ
กอดสตางค์สิคะ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับผมคุณก็ให้ผมกอด
What แล้วไม่กอดสตางค์อะสตางค์ไม่คิดอะไร
อะไรครับ
สตางค์ก็ไม่คิดอะไร
กอดแล้วผมก็กอดปกติไง
ฮะ
เอาหึงเอาหึงแล้วตายแล้ว
เจฟคิดอะไรเจฟคิดอะไร
เออเอออะไรเออ โอ๊ยเขินจังเลย โอเคไหม
เฮ้ยมีช่องสามด้วยครับ <laughs> ตายแล้วตายแล้วเขิน
<laughs> โอเค
ได้แล้วแหละ
โอเค
<laughs>
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยไหม ขอบคุณแฟนๆหน่อย
อ้าว
ก็
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ <laughs> หยอกหยอก
ขอบคุณ
หยอกขอบคุณแฟน
GQ ครับที่ให้รางวัลนี้กับเราครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ support ผลงานที่พวกเราปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ ทั้งใน part การแสดงและ part การเป็นศิลปินด้วยครับ ก็มีอะไรเยอะแยะเลยที่จะตามมาในปีหน้าๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนตามกันต่อไป เพราะว่ามีอะไรน่าสนใจอย่างแน่นอนครับ
ครับ
My Love Mix Up ไง ซีรีส์ไง My Love Mix Up
อะไรครับ อ๋อ อ๋อขออ๋อ ใช่ขอบคุณ GMMTV ต้องขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณทุกวันในทุกๆวันฝังในใจอยู่แล้วครับ GMMTV ครับขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กสองคนนี้นะครับมาเล่นซีรีส์ครับใช่ขอบคุณมาก
เออ
ครับอะไร
อวยพรปีใหม่เหรอ อ๋อHappy New Year นะครับ ถึงว่าตอนนี้จะยังไม่ New Year ก็ตามนะครับ แต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีหน้านะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีงานเยอะๆ แต่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เงินเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมาครับ ขอบคุณครับ